สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนและภาพได้ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะ หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์ใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่จ๋ามาจ้ะพี่รายการแรกนะรายการแรกจะประเดิมเป็นมีดนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ได้มาสวยๆอย่างนี้ค่ะพี่จ๋านะคะสวยๆเก่าๆนะคะพี่ขาตามสภาพนะเพราะว่าส่วนตัวเองหนูก็เหมามาตามสภาพพี่ขานะคะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนะคะพี่ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิมนะนะคะพี่มองยากนิดนึงนะสนใจยังไงก็แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมเพิ่มเติมได้นะความอ่าความยาวนะพี่น่าจะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูว่าความยาวให้ก่อนนะความยาวรวมปลอกรวมด้ามนะพี่นะรวมปลอกรวมด้ามจะอยู่ที่ประมาณอ่าอันนี้จะอยู่ที่ประมาณสิบสี่ครึ่งนะพี่นะความยาวสิบสี่ครึ่งนะส่วนใบมีดด้านในจ้ะพี่ส่วนใบมีดด้านในนะอันนี้จะอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วพี่จ๋าเล่มนี้ขอไว้ที่ สามพัน บาทพอจ้ะเล่มนี้หนูขอไว้ที่สามบาทไอ้ สามพัน บาทนะพี่ดูความเก่าพี่พี่ดูใบมีดนะพี่นะสนิมขึ้นค่ะพี่ขานะคะเก่ามากพี่นะคะ นะคะพี่ตามสภาพนะรายการไหนไม่ชัดแอดไลน์ค่ะพี่ขานะคะ สามพัน บาทนะสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้พี่นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นกระดูกมั้งคะพี่นะคะตรงด้ามจับอะค่ะพี่นะคะ หนูได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสวยงามมากเก่ามากพี่นะคะเปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นปอกไม้นะพี่นะเป็นปอกไม้จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะ สามพัน บาทพี่ อ่าส่วนรายการนี้พระอะไรเอ่ยหนูไม่ทราบพี่แต่รู้ว่าเก่ามาก รู้ว่าเก่ามากพี่เก่าจริงๆค่ะพี่นะคะ นี่คือใต้ฐานพี่นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ารายการนี้แปดร้อยบาทพี่นะคะแปดร้อยบาทนะองค์ละแปดร้อยบาทพี่ได้มาสามองค์นะเดี๋ยวให้ดูองค์แรกก่อน นี่คือองค์ที่หนึ่งพี่นะคะเป็นทรงเหมือนพระพุทธนั่งนะพี่นะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นี่คือองค์ที่หนึ่งนะแปดร้อยบาทองค์ที่สองจ้ะพี่นะคะ สวยงามเช่นกันพี่นะคะแปดร้อยบาทเช่นกันพี่ปิดหนึ่ง สอง สามแจ้งได้นะปิดสามองค์ลดได้ได้พี่สององค์ก็ลดให้ได้นิดหน่อยองค์เดียวไม่องค์เดียวไม่ลดจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรแต่รู้ว่าคราบขี้ดินเต็มเลยค่ะพี่รู้ว่าคราบขี้ดินเต็มเลยนะเนี่ยองค์ที่สองแปดร้อยบาทจ้ะ อ่าองค์ที่สามจ้ะ อ่าองค์ที่สามตรงนี้ก็จะเหลี่ยมลดน้อยนึงพี่นะคะ คราบขี้ดินเต็มไม่ต้องพูดถึงเช่นกันพี่อันนี้คือสภาพใต้ฐานนะจ๊ะนะคะ เก่าสวยพี่เก่าจริงสวยจริงพี่นะคะ ไม่เก่าได้ไงพี่มาเต็มขี้ดินอย่างนี้เนาะอ่ารายการนี้ก็แปดร้อยบาทนะพี่นะแปดร้อยบาทพี่ไปทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่เก่ามากแปดร้อยบาทจ้ะมาค่ะพี่ขาส่วนอันนี้พี่จ๋าเป็นสร้อย สร้อยกรอบเงินหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ เป็นกรอบเงินนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ คุณลูกค้าปิดไปนะเซตนี้อ่ะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้หนูไม่มั่นใจว่าเป็นหยกหรือว่าเป็นหินนะพี่นะหนูได้มาทั้งเส้นอย่างนี้หนูได้มาทั้งเส้นอย่างนี้เอาจริงๆนะพี่นะแค่กรอบเงินเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะพี่แค่กรอบเงินก็เป็นพันแล้วพี่นะคะ พระอีกแล้วก็นี่อีกอ่าหนูไม่มั่นใจว่าเนี่ยเป็นหยกหรือว่าเป็นหินหรือว่าเป็นอะไรนะพี่นะหนูก็ดูไม่ค่อยเป็นพี่แต่อยากจะบอกคุณลูกค้าว่าสวยงามมากซื้อฝากญาติซื้อฝากเมียซื้อฝากอาย่าซื้อฝากทวดยายพี่เนี่ยคนแก่จะใส่สวยมากพี่นะคะสวยจริงๆพี่นะคะดูลวดลายนะพี่นะเนี่ยไอ้เนี่ยอันนี้หนูแจ้งนะหนูชี้แจงนะหนูดูไม่เป็นนะไอ้ไอ้ที่ว่าเป็นเนี่ยเม็ดสีขาวสีแดงสีส้มสีอะไรเนี่ยพี่ดูกันเอาเองนะหนูไม่มั่นใจพี่นะคะขอคนที่รับได้แล้วก็ไม่เรื่องเยอะซื้อไปทีหลังก็ไม่มีปัญหานะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพี่อยากจะบอกว่าสวยสวยงามมากพี่สวยจริงๆใส่ออกงานนี่สวยมากพี่นะคะสวยจริงนะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะหนูดูไม่เป็นแต่แววมากเม็ดเนี่ยเม็ดเม็ดเนี่ยเม็ดหินหรือเม็ดอะไรไม่รู้แม่ค้าก็ไม่รู้นะพี่นะแต่แววมากสวยงามมากพี่นะคะ นะคะ สวยงามมากแล้วก็มาไอเนี้ย อันนี้ก็แบบสวยไปใหญ่มาแบบ มาขั้นตุ้มเม็ดใหญ่ๆนี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่อ่ะทั้งชุดนะพี่นะทั้งชุดนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าหัวนโม หัวนโมแม่ค้าได้มาอย่างนี้เลยพี่แม่ค้าได้มาอย่างนี้ตัดให้ดูกันเลยจ้ะพี่ขออนุญาตตัดก่อนนะหนูขอไว้สองหัวเนี่ยเอาสองหัวนี่นะอ่าหนูขอสองหัวนี่หนูขอแปดร้อยสองหัวนี่หนูขอแปดร้อยนะพี่นะหัวเดียวห้าร้อยสองหัวแปดร้อยพี่หัวเดียวห้าร้อยนะสองหัวแปดร้อยด้านหลังก็ไม่รู้ว่าเป็นตาอะไรปั๊มหรือว่าอะไรแม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่นะเนี่ยค่ะพี่อยากจะบอกเดี๋ยวซูมแป๊บนึงขออนุญาตซูมแป๊บนึงอ่ะโอเคไหมคุณลูกค้าโอเคไหมแป๊บนึงให้โฟกัสก่อน อ่าโอเคนะคะสวยงามมากเม็ดเดียวห้าร้อย สองเม็ดแปดร้อยพี่สองเม็ดแปดร้อยนะไม่ทราบเนื้อพี่จ๋าไม่ทราบเนื้อนะได้มาสภาพนี้พี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากอยากจะบอกคุณลูกค้าว่าสวยงามมากพี่จ๋านะคะเก่ามากพี่เป็นหัวนโมนะหลวงพ่อท่านขายหรือเปล่าหัวนโมเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะคุณลูกค้านะคะสวยงามมากพี่รายการนี้นะอ่าคู่นะแปดร้อยเดี่ยวมาเม็ดละห้าร้อยเดี่ยวเม็ดละห้าร้อยคู่แปดร้อยพี่สวยงามมากอ่ะใบลานตะกรุดใบลานหลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่รู้จ้ะไม่รู้นะไม่ทราบเป็นหลวงพ่ออะไรพี่ตะกรุดใบลานนี่นะ หนูไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรพี่อ่านเจ็ดร้อยบาทพี่มีรอยจานพร้อมนะจ๊ะมีรอยจานพร้อมนะตะกรุดใบลานพี่หลวงพ่อเดิมเอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้หลวงพ่ออะไร ออกแต่หลวงพ่อเดิมเอ๊ะทำไมกล้องไม่ค่อยโฟกัสทำไมกล้องไม่ค่อยโฟกัสแป๊บหนึ่งพี่นะ หนูเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเคไหมนะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นสร้อย เป็นสร้อยประคำปิดตาพี่สร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะพี่นะคะเส้นนี้พี่อ่าเส้นนี้นะเส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพอจ้ะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพี่นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มเอ้ยหลวงปู่เอี่ยมปู่เอี่ยมขออภัยพี่เป็นปู่เอี่ยมนะสวยงามมากพี่สวยงามจริงๆจ้ะนะคะแต่จะบอกว่าสวยงามมากนะอ่าเส้นนี้นะพี่ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นสร้อยนะประคำปิดตาปู่เอี่ยม หนึ่งพัน บาทส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดหนูไม่ทราบพี่ว่าเป็นของที่ใด หนูไม่ทราบว่าเป็นตะกรุดที่ใดจ้ะพี่นะคะอ่ารายการนี้พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทพอจ้ะนะคะ มีสามดอกเอ๊ะกล้องโทรศัพท์เป็นไรไม่รู้เนี่ยมันไม่ค่อยโฟกัสนะพี่นะหนูก็ทำไม่เป็นนะพี่นะนะคะหนูก็ทำไม่เป็นพี่นะคะอ่ารายการนี้พี่หกร้อยอ่ะเมื่อกี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะขออภัยพี่เจ็ดร้อยบาทนะตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทเบี้ยแก้จ้ะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่านะเป็นเบี้ยแก้เก่าๆพี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้เก่าๆอ่ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่เช่นกันพี่จ๋าหกร้อยบาทพอจ้ะ นะคะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าได้พระกิ่งมาได้มาสององค์นะเอ่อ เหมือนมีเหมือนเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ว่าอะไรองค์ไหนใส่อะไรเกศาหลวงพ่ออะไรไม่รู้หนูก็ หนู หนูไม่ค่อยมีความรู้นะพี่นะเอาเอาเอาขายดีกว่าขายดีกว่าเราไม่ต้องพูดถึงประวัติเนาะเพราะว่าหนูหนูหนูอะหนูหนูจับใจความไม่ได้เดี๋ยวไปพูดผิดพูดถูกนะพี่นะนะคะเป็นพระกิ่งนะ สวยงามมากพี่นะคะ เนี่ยได้มาอย่างนี้พี่นะคะ เห็นไหมโอบูชาองค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตองเก้าเลยพี่นะคะอันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้หนูได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าหนูเหมาเข้ามาได้นะพี่จ๋าสวยงามมากพี่สวยงามมากนะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะนะคะ รุ่นแรกนะวัดอะไรสีอะไรเนี่ยหนูก็ไม่รู้นะพี่นะนี่คือองค์ที่หนึ่งพี่นะคะ แปดร้อยบาทราคายังติดอยู่ที่กล่องนะพี่นะหนูเหมามาได้สภาพนี้เลยค่ะพี่นะคะหนูให้ในราคาแปดร้อยบาทนะสำหรับองค์นี้พี่นะคะ นี่คือองค์ที่หนึ่งนะพี่นะนะคะสวยงามมากแปดร้อยบาทส่วนองค์นี้คือองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สอง นะคะ บรรจุเส้นอ๋อนี่ไงเขียนว่าพระกิ่งพ่อหลวงบรรจุเส้นเกศาสมเด็จ พญาสังวร ผงมวลสารประธาน ลายพระหัตถ์ทูลกระหม่อมรุ่นแรกวัดศรี สุดา รามวิหาร เนี่ยค่ะพี่ได้มาแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ พี่จ๋าอยากจะบอกพี่ว่าสวยงามมากจ้ะ อยากจะบอกพี่ว่าสวยงามมากนะพี่นะอยากจะบอกว่าสวยงามมากจริงๆพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าองค์นี้หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะมีเลขด้วยนะพี่นะเจ็ดเจ็ดศูนย์อะไรนะ เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดมั้งคะพี่นะคะ องค์นี้เก้าร้อยบาทนะพี่นะ องค์นี้เก้าร้อยบาทพี่นะคะเก่ามากพี่สวยงามมากนะคะตามสภาพนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยจ้ะ ตามสภาพนะพี่นะได้มาแบบนี้นะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะขอภาพเพิ่มเติมพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่จตุคามห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ขายตามสภาพนะอาจจะมีตำหนิบ้างนะพี่นะเพราะว่าเป็นของเก่าของเก็บสะสมนะจตุคามนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่จ๋าคุณแผนปุทิม มีเม็ดหินอยู่ด้านในไม่รู้เม็ดหินหรือเม็ดแร่พี่นะคะเริ่มกรอบเก่านะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอาส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพระนอนจ้ะพระนอนนี่ไม่ทราบว่าเป็นพระที่ใดนะพี่นะไม่ทราบว่าเป็นพระที่ใดเขาเรียกว่าพระที่ใดนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่เป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะเหรียญพ่อพรหมนะเหรียญพ่อพรหมนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจากคุณลูกค้าจ๋าส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อทวด อาหลวงพ่อทวดนี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่ามากพี่สวยงามมากนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นพระหน้าปกพี่ห้าร้อยบาทนะปกผู้ทิมมีสามองค์นะสามองค์สามพิไอ้สามองค์สามสีนะนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ปุหนังพี่ปุหนังนี้ก็ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ นะคะรู้สึกเป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้า กุมารหลวงพ่อกวยก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังพี่ขาสภาพเก่าๆเลยนะห้าร้อยบาทอาเหรียญอาจารย์อะไรเอ่ยอาจารย์มั่นนะพี่นะเป็นเหรียญอาจารย์มั่น เลื่อมกรอบพี่ เลื่อมกรอบนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปูสุกจ้ะ มาเป็นคู่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะมาเป็นคู่นะจ๊ะพี่จ๋ามาเป็นคู่อย่างนี้เลยเก่าแล้วก็สวยอย่างนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ลีอาเหรียญ พ่อทวดหรือเปล่า พ่อพิงพี่พ่อพิง พ่อพิงนะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเก่าสวยจ้ะ อันจะเป็นปิดตาไม่รู้ที่นะพี่นะ เป็นพระปิดตาเก่าหลังยันพี่นะคะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ สวยงามมากพี่นะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรพี่นะเนี่ยค่ะ สวยงามพี่ห้าร้อยบาทจ้ะสมเด็จจ้ะพี่จ๋าได้มาสององค์นี่คือองค์ที่หนึ่งไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าสมเด็จอะไรพี่นะหนูไม่รู้เรื่องนะพี่นะไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะคะพี่ห้าร้อยบาทพี่องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองจะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปิดหนึ่งสองคุณลูกค้าสามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะองค์นี้คือองค์ที่สองจะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการที่เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่พี่ห่วงเชื่อมนะเป็นเหรียญเก่านะพี่ไม่รู้ที่นะเอาวัดบ้านทวนพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์ที่หนึ่งนะส่วนนี้เป็นปูไข่วัดเชิงเลนพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญเก่าไม่รู้ที่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าพี่จ๋าพระรอดพระรอดนี่ห้าร้อยบาทนะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่รายการจะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะ ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรปีอะไรพี่นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ปิดตาจ้ะพี่ไม่รู้ที่ เก่าๆสวยๆจ้ะ ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงหลวงพ่อทวดของไม้ขีด เป็นเนื้อว่านจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าท่านใดนะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอตามแม่ค้าไม่ทันคุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า